เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เออ
โอ้จริงๆก็อีกประมาณ สอง วันแล้วนะครับ เราจะกด
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
บัตรนะครับผม PROXIE The Third Concert และ Proxima B ในวันที่ หก ธันวาคมนี้แล้วครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมก็เตรียมตัวที่จะรอเจอแฟนๆทุกคนแล้วครับ
อ่าฮะ เป็นไงบ้างคะเราเตรียม
ครั้งที่สาม
เออ
ครั้งที่สามมันมีมันจะ ความคาดหวังความยิ่งใหญ่
คือแน่นอนครั้งที่สามครั้งที่หนึ่งก็คิดว่าเราก็ทำมาใช่ไหมครั้งที่สองเราก็คิดอะไรให้มันแตกต่างครั้งที่สามต้องบ้ากว่าเดิมแน่นอนครับผมก็
อ่าฮะ
ไม่อยากให้คนพลาดจริงๆครับผมคือต้องมานะครับผมใครยังไม่มานี่แบบเสียดายจริงๆนะครับถ้ายังไม่มานะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
แต่ละคนอยากทำอะไรบ้างพอครั้งที่สามแล้วมันต้องแบบ ทั้งพูเพราะประสบการณ์มันมาก
โอ้นี่เลย นี่เลยองลี
ใครใครใครคือสุด
ครั้งที่สามครั้งที่สามลอยมาพี่
อะไรนะ
บินบินบินไปเลย
ลอย ลอยมา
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 ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนนับพุทธิขึ้นลอยมา
อืม
ลอยจากข้างนอก Impact ก่อน แล้วก็เขาก็จะเปิดหลังคาให้พี่
ไม่ใช่ราชมังเนอะ
แล้วก็ปล่อยลงมาใช่ไหมแล้วก็จะมีบ่อน้ำ แล้วก็จะเปิดพลุให้โชกุนขึ้นมาเต้นต่อใช่ไหม
ใช่ผมก็จะขึ้นมาจากน้ำ
ปุ๊บแล้วพี่กันก็จะขี่ม้ามาใช่ไหมครับผมแล้ว
ปึ้งลอยมา
อ่า
ก็จะเหวี่ยงแส้ปุ๊บ ไปโดนกรกรแต่แต่กรจะเป็นหุ่นยนต์ใส่หุ่นยนต์
รวบก่อนรวบก่อน
มันก็เลยจะกระเด้งกลับไปโดนวิกเตอร์
อ่า ได้ได้
เออ
แต่วิกเตอร์เขาก็จะเป็น feel แบบเอ่อไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วเป็น feel แบบเหมือน devil
เอาเดี๋ยวนี้ว่า
นะครับแล้วก็มาจบที่พี่คิมที่เป็นเอ่ออะไรนะเป็นที่เป็นอะไร metal อะไรนะ
คืออย่างนี้คือวิกเตอร์เป็น devil ใช่ป่ะพอแซ่โดนเหวี่ยงเราวิกเตอร์ปุ๊บแซ่มันขาด
อ่า
พอมันขาดปุ๊บเนี่ยพอเวลาขาดเนี่ยพอขาดไปแล้วอากาศตอนจังหวะโซ่มันขาดอากาศมันคุณมันหล่อรวมเข้ามาแล้วมาโดนที่
อ่า
ปุ้มมันเลยกลายเป็นเหล็ก
อ่า
แล้วก็เป็น metal
ใช่เราสองคน
เออ ไม่
ไม่เราสองคนช่วยหันไปดูหน้าพี่กันด้วย
แค่ดูกันหน่อย พี่กันยิ้มแปลกๆพี่กันดูสรุปให้น้องๆเลยพูดมาทั้งหมด
พี่กันพี่กันช่วยช่วยสรุปนิดนึงสรุปสั้นๆว่าเป็นยังไงบ้างครั้งที่สามของเรามันมันจะเป็นยังไงที่พูดมา
ที่พูดมาคือมันจะไปเรื่อยครับ <laughs> ไม่จริงๆ อย่างที่น้องๆบอกมันมีความอลังการ มันมี special มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามผมก็ไม่กล้า spoil เยอะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ว้าว
อืม
มันจะไม่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราอยากมีคาถาให้คุณกดบัตรนะเพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันโซเอาก่อนไม่ทันนะ
โอ้
อืม
ผมก็จริงๆผมก็อยากให้ทุกคนแบบขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ ผมไม่ว่าจะเลือกโซนที่นั่งไหนก็ขอให้ถูกใจทุกคนแล้วกันนะครับผมสาธุอนุโมทนา
ได้
อืม
อนุโมทนาบุญครับ
อนุโมทนาสั
เออนอกจากครั้งที่สามแล้วปีหน้าเราจะมีเอเชียด้วย
เอเชียทัวร์เพิ่งประกาศไป
เป็นยังไงบ้างมัน โปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วมันมีกี่ประเทศที่สามารถพูดได้
จริงๆ ต้องขอบคุณทาง Hello Boys ด้วยครับผมเลยที่
ใช่ครับ ไปดูดี
เลยดูดีนะครับผมที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับทางเลยดูดีอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นการทัวร์ครั้งแรกของเรา PROXIE จริง ๆ เลยครับ จริง ๆ ก็ เออผมไม่แน่ใจว่ามัน spoil ได้มากน้อยแค่ไหนฮะแต่ว่าผมพูดได้ว่ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งฮะ
อืม
แต่อาจจะไม่ลง detail ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มากกว่าหนึ่งคือหมายถึงประเทศ
หมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งประเทศครับผมอาจจะมีมากกว่านั้น แล้วก็อันที่หลายๆคนหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วกันอันที่อันที่สามารถประกาศได้คือจะมีเอ่อ ยู เอส เอ ครับผมที่เราจะไปกันสามวงครับก็จะมี PROXIE มี Atlas แล้วก็เป็น
อ่า
ก็ซื้อ
PERSES ครับเป็นสามเพื่อนไกลตลอดไป
อ่าฝั่งนี้จะเตือนไงบ้างก่อนกับ วิกเตอร์วิกเตอร์ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เจอ
อ่ะพูดหน่อยกันวิ
สำหรับคอนเสิร์ตหรือสำหรับ
อ่ะคอนเสิร์ตสามปีก่อนอ่ะสาม
สำหรับคอนเสิร์ตแล้วก็เหมือนแบบเราก็มี planning ครับผมใช่ว่าเราจะแบบมีเพลงอะไรบ้าง มีใครมาบ้าง มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมแปลก
แต่มีเราหกคนใช่ไหมจะมีเรา
มีเราไหม
ๆยังมีเราหกคนครับ
ยังชื่นใจอยู่
อ่ะ
ก็ประมาณ
ก่อนเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีครับ ตามเพื่อนๆนะครับก็อ่ามันอลังการยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วก็อ่าด้วยความอยากของเราต่างๆเนี่ยเราจะเอามาใส่ในคอนเสิร์ตที่สามแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนทุกคนจะมาดูพวกเราครับ
ย้ำอีกทีต้องวันไหนแล้วกดยังไงบัตร
ครับผมคอนเสิร์ต
สามารถ คอนเสิร์ตสาม PROXIE นะครับผมสามารถกดบัตรได้ในวันเสาร์นี้ วันที่หกธันวาคมนี้
วันที่หกธันวาคม
ใช่ครับผมสามารถกดบัตรได้นะครับผมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับผมซึ่งคอนเสิร์ตเราจะจัดที่
ใช่ครับ
Impact Arena นะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ จ้า
ฝากด้วยนะครับ
นะฮะ